สวัสดีครับพี่น้องมา
สวัสดีจ้าพี่น้องมามื้อนี้พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง
น้องครับผม มันต้นพอกันเทื่อพี่น้องยากนำงานหลายอย่าง
เกษตรบ้านนาสองสิพามากินอีกแล้วพี่น้องแนวแซ่บมา บ่ได้กินให้เบิ่งดนแล้วพี่น้องแหนมพวงพี่น้อง
แหนมพวงตัวนี้พี่น้องอันนี้กินเอิ้นตำหยังเกาะ
ตำทะเลรวมจ้า
ตำทะเลรวมผมบ่ได้ไปซื้อนะเพิ่นไปซื้อมาเลยบ่กล้าขัดเพิ่นเพิ่น
นี่ อันนี้ข้าวปุ้น
เดี๋ยวแกะแหนมก่อนนะแกะ
แนวแกมพี่น้อง
ยากก่อน
ขาดบ่ได้เด้อนี่
บ่ยาก
แนวแซ่บจ้า
อันนี้เป็น แคบหมูครับผม เป็นแคบหมูตัวนี้เนาะ ขาหมูครับหมูแคบหมูนะอันนี้เป็นผักหยังเกาะผักหยังนี่ตัวนี้
แม่น ผักกาดญี่ปุ่น
ผักกาดญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง
ขาดบ่ได้พี่น้อง
เดี๋ยวตักให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่มีหยังแหน่ ตำอันหยังตำปลาบ่ตำก็ตำทะเลรวมเนาะ
แม่น
ลงเด้อนี่พี่น้อง มีฮอดปลาหมึกนำเนาะ
แม่นมีปลาหมึกมีกุ้งพร้อมพี่น้อง
มีกุ้งพร้อม ไปใส่เลยบ่ต้องเสียเวลาหลาย
มาพี่น้อง
ให้พี่น้องให้ทานออนไลน์
คำแรกเลยพี่น้อง
จัดเลยครับจัดเลยครับพี่น้องมานำกันครับผม
มาพี่น้องมีกุ้งนำ
แซ่บๆจ้าพี่น้อง ผักกรอบ
อืม อืม
หมึกมีหมึกมีหมูยอนำ
แซ่บมั้ง
ข้าวปุ้น
นี่กุ้งพี่น้อง ตำทะเลรวมจ้ะ แซ่บ
ผักก่อน
กินเลย อืม
ผักนี่บ่ขมออกบานๆกรอบๆ
แม่น อืม อืม กากหมูพี่น้อง อืม
กรอบดีเนาะ
กรอบ อืม อืม ผักอันนี้ก็กรอบไปพี่น้อง อืม
อืม
อืม อืม แซ่บพี่น้อง
ถ่ายหยังก็ยากพี่น้องเอ้ย มันบ่สะดวกสบายพี่น้อง มันกินหยังก็ยากนะ กินหยังก็ยาก ว่ามันแบบว่า
ซดน้ำก่อน แหนมนี่แซ่บแฮงพี่น้อง แก้เผ็ด
บรรยากาศร้อนพี่น้อง จริงๆ หมดหน้าฝนนี่ล่ะ
แกะออกมาเป็นสิพี่น้อง ใส่เลย ลูกโดด
เหี่ย โอ้ แซ่บแม่งพี่น้อง เอิ้นแหนมส้มบ่ มีลูกโดดพร้อมเด้อพี่น้อง ซื้อเอาหมดนั่นล่ะ บ่ได้เฮ็ดเองดอกพี่น้อง มีแต่ซื้อเอานั่นแหละ มาบัดเดียวชมในสันลาไปทุกคนทุกคน แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่
ว้าว
คลิปนี้สำหรับพ่อละ
เผ็ดแล้ว
พ่อพี่น้องเนาะ ครับผม
ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เผ็ดแล้ว ฝากติดตามในเด้อจ้า
กดติดตามด้วยนะครับผมเนาะพี่น้อง
จ้า
แล้วคืนนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า